มาครับ วันนี้ตอนเช้าๆ มายามอีกแล้วครับ ยามแนวดักอีกุ้งอีกแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆ มื้อนี้ใส่คนละสระครับ มื้อนี้ใส่สระเทิง เมื่อวานนี้ใส่สระใต้นะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ มาฮอดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ว่าสิถืกปลาบ่นะครับ หรือว่าสิถืกปลาซิว หรือสิถืกอีกุ้งนะครับ ใส่ไว้ด้วยกันทั้งหมดสามหลัง แล้วนี่เขามาฮอดหม่องละ เช้าๆ ครับ มื้อนี้ 6 โมงเช้า ปลาก็จะหกเนี่ยจักนิดหน่อย เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปก็เลย หญ้าก็เลยเกิดมาแล้วครับ ฮอดแล้วครับ นี่สระของเขาใส่ไว้ด้วยกันสามหลัง โอ้ย ฮอยคนมาเกี่ยวหญ้า นี่ที่เป็นคนมาเกี่ยวหญ้า มาตัดเอาเลยล่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมวางคุกับคู่กัน อ่ะ เดี๋ยวที่ป่วยเป็นคุณนะครับ ข้างหน้า อ่ะ นี่ นี่นะครับ นี่ เขามีเสือกครับ เสือกดึงเอาเลย ใช่ละ เอา คือเห็นเสือก เอา นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ถืกบ่ หลังแรก อุ้ย ปลาครับ ปลา ปลาดีตัว ปลา ปลาขี้เดือด ไม่นี่ โอ้ โอ้แค่ ปลา ปลาขี้เดือดครับพี่น้อง ปลาขี้ตัว ครับพี่ เอ็นนะ ปลาขี้เดือดครับ ปลาขี้เดือด ไอ้ทั้งบักหอยน้ำมันเนี่ย ปลาขี้เดือดน้ำ เดี๋ยวครับ ปลาขี้เดือดก็เอาครับ เจ้า นี่นี่ มันบักหอยก็ได้ครับ เอาไป นี่ครับ มาครับ พี่เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อน ทั้งปลาขี้เดือด ทั้งบักหอย ทั้งปลาซิว ซิวก็บ่น้อยครับ ปลาซิวก็ได้ ตักน้ำใส่อีกหน่อยนะ โอ้ พอดีมื้อนี้สิไปโรงเรียนครับ ก็เลยมายามก่อนสิไปโรงเรียนซั่น เลยว่าสิไปเบิ่งโรงเรียน มื้อนี้มีเป็นเวร เลยขออนุญาตมายามก่อน ยามปลาครับพุ้นครับ โอ้ย สะออนครับ สะออน ปลาซิวทั้งปลาขี้เดือด โอ้ เอานี่ออกก่อน อันนี้เหงื่อ เหงื่อครับ เป็นเหงื่อ ปลาขี้เดือดครับ ปลาขี้เดือดกำลังงามครับ ปลาขี้เดือดเนี่ย นี่ครับ ผลงาน นี่ครับผลงาน ไปครับ เฮาไปหลังต่อไปบัดนี้ ขออนุญาตมาหลังพี่บัดนี้ ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ บ่ใช่ไกลครับ เพราะว่าสระบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับ เห็นปะ เอ้า จากนี่ละ เชือกดึงเอาแล้วครับ บ่ต้องลงน้ำ นี่ เชือกครับ โอ้ โอ้ย นี่ก็บ่น้อยครับ พูดอะ พูดอะครับ เออ ที่ตัว พูดอะครับ ปลาขี้เดือดอะ เห็นบ่ครับ ปลาที่ตัว เจ้า โอ้ย ได้ครับ มันๆ ปลาขี้เดือด ทอดกะแซ่บเนี่ย ปลาขี้เดือดนะครับนี่ นึกของล่ะ โอเค แช่ไว้คือเก่าครับ ครับ ได้ปลาขี้เดือดดำคุ้มๆ ครับ ไป หลังพุ่นมาเนี่ย หลังที่สามของเขา ใส่ละเชือกอะ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ โอ้นี่ครับพูดครับบึ้ง เดือดครับเหรอ ไม่ได้ปลาใหญ่ครับมือนี่ ว่ามันจะได้ปลาคอกับว่าได้ไม่ได้ปลาน้อย ครับ มันสิได้ปลาใหญ่บ่ได้ครับนี่ วานอยู่ในปลาบู นี่เขาได้ปลาน้อยปลาน้อยก็เอาครับ นี่มันแซ่บอ่ะ โอ้ยหมดหมดหมด นี่ครับปลา ปลาขี้เดือดตัวใหญ่ครับผมครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยปลาขี้เดือดปลาสลิดบ้านเขานี่แหละปลาขี้เดือดบ้านเขา โอ้ โหหมด หมดหมดหมด หมดหมด ไปที่กอง แล้วค่อยกลับมาเอาครับไป ได้แล้วครับบัด <laughs> ได้ครับนี่ครับมือเนี่ยว้า โอ้ นี่แหละครับมือนี้ผลงานไปแล้วครับขอบคุณครับ